ไปกันที่จดหมายฉบับสุดท้ายนะคะ
ดีครับดีครับ ครับ
จากคุณผู้หญิงเหมือนกันบอกว่าตอนนี้ตั้งท้องอยู่ แล้วแฟนก็แอบไปมีกิ๊ก
อืม
อยากทราบว่าที่แฟนไปมีคนอื่นเนี่ยเป็นเพราะท้องใช่ไหมคะ หรือว่าเขาเบื่อ พอถามตอนที่จับได้เขาก็บอกว่าเป็นเพราะดิฉันเนี่ยเอาแต่ใจช่วงสามปีแรกที่อยู่ด้วยกัน ถามเข้าไปถามมาเขาก็บอกว่าเขาจะเลิกกับเรา
อ้าว
แต่เราเนี่ยเป็นฝ่ายขอคืนดีกับเขา
ครับ
ก็คบกันต่อมานะคะ ตอนนี้เขาก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ อยากรู้ว่าถ้าเราคลอดลูกแล้วเนี่ยจะกลับไปเหมือนเดิมไหมหมายถึงความสัมพันธ์จะกลับไปดีเหมือนเดิมไหมคะ
อือฮึ แต่ว่าฝ่ายผู้หญิงเขาตั้งสมมติฐานในใจว่าเป็นเพราะว่าเขาตั้งครรภ์แล้วรูปทรงเปลี่ยนไป
อ่า
ทำให้ ไม่ไม่กระตุ้นเร้าทางฝ่ายสามีซึ่งรายนี้ก็อย่าไปนั่งหาสาเหตุแล้วครับเพราะบางทีผมบอกว่าเออสมัยก่อนเธอแบบเจ้าอารมณ์เธอแบบเออหุ่นเปลี่ยนไปอะไรต่างๆบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องของข้ออ้าง
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
นะฮะแล้วเราก็มานั่งแบบโทษตัวเองว่าฉันอย่างนั้นฉันไม่ดีอย่างนี้จะต้องปรับปรุงตัวเองอะไรต่างๆ
ขนาดเธอดีเกินไปยังเลิกกันเลย
หรือว่า
<laughs> ใช่
ใช่ไหมคะ
perfect ทุกอย่างบางทีไม่ใช่เป็นความบกพร่องของฝ่ายผู้หญิงแต่เป็น
เขาก็บอก เธอดีเกินไปเขายังขอเลิกเลย
ใช่คือผู้ชายเนี่ยไม่มีเหตุผลบางทีมันก็เป็นข้ออ้างเพราะฉะนั้นอย่ามานั่งโทษตัวเองนะครับเอาแค่รู้ว่าถ้าเขาไม่กลับมาเหมือนเดิมเนี่ยณบัดนี้ที่คุณมีลูกอยู่ในครรภ์เนี่ย
ครับ
อืม
คุณสามารถที่จะรับผิดชอบลูกในครรภ์ได้
อือฮึ อือฮึค่ะ
นะอย่างน้อยเขาก็เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของเราผมผมถือว่ารายนี้ยังไม่ได้แต่งงานกันมั้ง
ฮะใช่เขาบอกแฟนแล้วจะมีบอก
คงคงจะเป็นแฟนกัน
ค่ะ
มีเลิกกันมีอะไรกันด้วย
ค่ะ
ครับเลิกกับสามีเลิกกับแฟนได้แต่อย่าเลิกกับลูกในท้อง
อืม
นะครับอย่างน้อยนี่ก็คือสิ่งที่ผมคิดว่าลูกก็คือของขวัญที่ประเสริฐที่สุดที่พระเจ้ามอบให้กับเรา
ครับ
นะครับแล้วก็ดูแลรับผิดชอบเขาเป็นอย่างดีส่วนเรื่องสามีหาใหม่ได้ครับ
อืม
ตอบง่ายมากเลยนะแต่จริงๆแล้ว
ง่ายอย่างนั้นเลยนะ
พูด
ถ้าถ้าอันนี้คือถามตามความรู้สึกของผู้หญิงคือมีลูกด้วยถ้าจะใช้ความพยายามในช่วงหลังคลอดเพื่อจะทำให้ความสัมพันธ์กลับมา
ก็ได้ได้
คุณหมอแนะนำไหมคะหรือแนะนำยังไง
คือ
เพื่อจะรักษาความรักอันนี้
อ่ะก็คือว่า จงทำให้สามีแฟนเนี่ยเขามีความสุขเวลาที่อยู่กับเรา
ครับ
อ่ะสมมุติถ้าเขาอาจจะมีคนอ่ะคนนี้เขามีคนอื่นคนอื่นเนี่ยเป็นแรงดูดคราวนี้ถ้าเราไปโวยวายกับเขายิ่งโวยวายยิ่งหาเรื่องเขามากขึ้นเราจะกลายเป็นแรงผลัก
อืม
อ่ะยิ่งผลักปุ๊บตรงนั้นดูดก็ไปสิครับอ่ะยิ่งโวยวายยิ่งหาเรื่องผลท้ายเขาอยู่กับเราแล้วเขามีความทุกข์มีความเครียดเขาก็หนีเราแล้วก็ไปอยู่กับคนนั้นเพราะฉะนั้นอ่ะมาชิงชนะกันว่าใครจะชนะก็คือเราต้องสร้างให้เขามีความสุขเวลาที่อยู่กับเรา
อืม โอ้
ฮะทำให้เขามีความสุขมีความสบายใจคือต้องมีแรงดูดแล้วดูว่าใครจะดูดเก่งกว่ากันระหว่างฝ่ายนั้นกับฝ่ายเรา
กำลังจะว่า
ฮะมันต้องสร้างพลังดูดกัน
โอ้
ถา
ผมสง้สารคนที่ถูกดูดมากเลยครับคุณหมอ
ถูกดูดทั้งสองฝ่ายแล้วดูว่าใครจะดูดแรงกว่ากัน นะคือคือในเรื่องของจิตใจว่าถ้าเขาอยู่กับเราแล้วเขามีความสุขมากแต่เขาเลือกกับคนนั้นเนี่ยแสดงว่าเขาไม่รักดี
อืม
และอย่าไปเสียดายคนแบบนี้ครับ
อืม ครับ
ค่ะ
จงดูแลลูกในครรภ์ให้ดีที่สุดแล้วดูแลสุขภาพจิตตัวเองเขาไม่รักเราไม่เป็นไรแต่จงรักตัวเอง
อืม
ค่ะ
ให้มาก
ครับ